เราก็มาอยู่ในเกมพืชปะทะซอมบี้ภาคแรกนะครับ ถามว่าทำไมผมเล่นภาคแรกก็ไม่รู้ ผมจะตั้งชื่อตัวเองว่าบ๊อบ เจบ๊อบ แล้วก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะ ก็ช่วงแรกๆของเกมนี้มันจะเล่นง่ายๆ แค่วาง pea shooter ก็ได้แล้วครับ อืม เราก็ต้องเก็บแสงอาทิตย์ด้วยนะครับ ก็ผมไม่อยากจะพูดมากก็ ค่อนข้างเจ็บคอนิดนึง ก็ซอมบี้ธรรมดาก็แค่ใช้ plant shooter ลุมยิงก็ตายแล้วฮะ ไม่มีอะไรมาก เกมนี้เป็นเกม ที่ สามารถเอาไปเล่นระหว่างเข้าน้ำได้ นั่งขี้นั่นแหละ วันนี้ผมโหลดมาแบบเป็น เอช ดี นะครับ ซึ่งช่วงแรกจะไม่มีการตัดต่อนะ เพราะว่ามัน ไม่มีอะไรที่ต้องตัดต่อมาก ผมรู้สึกว่าแสงอาทิตย์มันทำอะไรมันได้น้อยจังเลย ตอนนี้เราก็ได้พืชตัวใหม่ครับ เออ ทานตะวัน อะไรครับ แล้วนี่อะไรเนี่ย โฆษณาด้านบน เกะกะจริง ก็ไปด่านที่สองกันนะครับ ด่านนี้เราก็จะได้ตัวที่ชื่อว่าเชอร์รี่บอมนะครับ ไม่รู้นะว่ามันมีช่องหนึ่งที่เรียกว่าแอปเปิล ก็วางด่านนี้ก็ วางทานตะวันเป็นอันดับแรกครับ เพราะว่าทานตะวันมัน ให้แสงอาทิตย์เรานะครับ เออผมว่าผมจะ time skip ไปนิดนึงนะครับ ผมว่าซอมบี้ตัวนั้นมันไม่รู้อะไรนะครับ จีผมได้ชิเมนอะไรมาก็ไม่รู้ ผมว่าไอ้โปตไอ้กับระเบิดโปตาโต้ไม้นะมันก็ใช้ดีนะครับ แล้วก็ราคาถูกการระยะก็ง่ายด้วย
紫。
แล้วทำไมมันเป็น plant shooter เนี่ย อืม ผมขอ time skip อีก แล้วกัน เพราะมันเสียเวลามาก ผมจัดทัพได้สวยงามไหมนะทุกคน โคตรสวย วางวอนัทไป คูดาวไวๆนะจ๊ะ ตอนนี้ผมรู้สึกได้ถึงความรวย นี่ทุกคนซอมบี้เวฟใหญ่มาแล้ว ตอนนี้ก็ก็คงไม่มีอะไรมากผมว่าไอ้พวกกับระเบิดพวกนี้ไว้เยอะมากแล้ว นี่ไอ้พวกนักกีฬาปิดมันกระโดดข้ามมาแล้ว บอกเลยรอบนี้จะทับโคตรตึง มีกำแพงแล้วก็มีกับระเบิดอยู่ด้านหน้า แอนชูเตอร์ทั้งหลาย เข้ามาไม่ได้หรอกซอมบี้กระจอกเลย แกไม่ได้อะไรพิเศษเลย เก็บไป อืม โอ้ได้แล้วครับทุกคนเราได้พืชตัวใหม่มาแล้วนั่นก็คือ เออ ผมไม่รู้ว่ามันผมจำไม่ได้มันชื่ออะไร ผมขอไปดูชื่อมันก่อน เออชอมเปอร์ทุกคน ต้นมะขามมะแกงนะครับ ก็ อี พี หนึ่งของ Plants versus. Zombies ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ เดี๋ยวรอบหน้าก็มารอดูกันใหม่นะครับ
B D B D dop dop yeah yeah C B D B D dop.
บ๊าย บาย